งั้นไทโอไปต่อคิวตรงนั้น
ได้ได้ครับได้ครับ
เนาะ พี่ปากฝากแปลได้เลยค่ะ
เดี๋ยวแปลให้น้องๆฟังได้เลย来，我们五位成员，大家把绕着这个椅子、这个桌子站一下。对，五位站好。待会儿我们这边会放食物，放食物，然后呢，你们每个人都会有机会品尝，尝了之后，你们只有一个机会说出一个句子，短短的句子，不能说出那个菜单里面的名字，只能说出一个句子，让他们两位来猜。对。
แล้วดอนกับไทโอมันไม่ใช่การแบบการละเล่นที่ชิลนะลูก คือถ้าดอนกับไทโอฟังคำใบ้แล้วรู้สึกว่ารู้ให้ยกมือตอบ แต่ละคนจะสามารถใบ้ได้ครั้งเดียว ถ้าดอนกับไทโอตอบได้ ใครตอบได้มากชนะ ใครตอบได้คะแนนน้อยกว่าจะโดนทำโทษ
อ๋อ
对，到时候两位。
คือผมกับดอนแข่งกันอยู่ครับใช่
ใช่
โอเคครับ
ไทโอเพิ่งรู้ แม่อธิบายไม่จบตอนแรก
啊，
แข่งกันนะคะ พร้อมนะคะ พร้อมนะคะ พร้อมไหมลูก
你们准备好了吗？ Yes。
ถ้าพร้อมแล้ว ขออาหารชนิดที่หนึ่งค่ะ
来，我们第一个视频，
แต่ว่าดอนกับไทโอห้ามหันมา หันมาไม่ได้นะลูกหันมาแม่หยิกนะ
他们两位不能看哦，不能看。ทุกคนช่วยกันดูนะคะ ห้ามโกงนะ
หันมาแม่หยิก
เฮดอนกับเทโอห้ามโกงนะ
ใช้เวลาว่างในการเต้นไปนะไทดอน
โอเค
โอ้
哇，大家吃过吗？这个吃过吗？没有吃过，ไม่เคยกินน้องใส่หน้าไม่เคยกิน
มันเป็นอาหารใน Tasty Go ของ Lotus ของเราเนี้ยแหละ
อ่า
เต้นไป ซ้อมใช้เวลาการซ้อมเต้นไปดอนไทโอ
来，现在可以开始品尝了，开始吧，เริ่มได้เลยค่ะ有没有不能吃辣的？有吗？不能吃辣的。
น้องๆก็ไม่เคยกินมาก่อน
沈ไม่กินเผ็ด沈ไม่กินเผ็ด
ใครไม่กินเผ็ดให้เพื่อนกินเผ็ด
พูดถูกใจไหม
อ่า
ไปหนึ่งคนก็ได้
ได้来先试吃一下，大家可以先品尝一下。
แล้วเราไงเรายืนดูน้องกินแล้วเราหิว
<laughs> 怎么样？好吃吗？
好吃。
好吃น้องบอกว่าอร่อยมาก准备好了吗？那不要不先从熊开始，先熊熊对ไทโอกับดอนตั้งใจฟังนะชงจะใบ้แล้วนะ熊一句话一个可以一个词可以คำหนึ่งได้ไหม
อ่ะอีกคำหนึ่งได้
หมายถึงว่าใบ้หนึ่งคำได้ไหม
ไปหนึ่งคำนะ
ใช่
ดอนไทโอเตรียมฟังนะลูก
来
ใครตอบได้ยกมือเลยนะคะ ไปค่ะ
A little spicy.
A little spicy.
กว้างที่สุด เท่าที่โลกใบนี้เคยมีคำใบ้
ยากมาก อาหารไทยเผ็ดทุกอาหาร
一点都不具体。谢谢，
Not long.
挺好的，挺好。来，生
เผ็ดเล็กน้อยคำใบ้แรก
生
Long, long,
啊
long.
ร้อน
ยาว
热
ร้อน
热
อ๋อยาว
ร้อน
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 อาจจะเป็นการพูดถึงอากาศก็ได้ เผ็ดเล็กน้อยและร้อนลูก
啊，又辣又热，是什么东西呢？来，叶涛ตั้งใจมาก
A little bit pork inside.
อ๋อมีหมู มีหมูอยู่ข้างใน
มีหมูเผ็ดเล็กน้อยแล้วก็ร้อน
อ่า
มีหมูอยู่ข้างในเหรอครับ
มีหมู
ใช่และเอามา
เมนูในตามสั่งตอนนี้ในหัวพี่พันกว่าเมนูละ มีหมูเผ็ดแล้วก็ร้อน
<laughs> 太难猜了，再来一个厉害一点的，来
ต่อลูก
是
ลูกแม่
主食。
เป็นอาหารหลัก
เป็นอาหารหลัก
ขอบคุณนะเอามาช่วยได้มาก
ช่วยมาก
哎呀，不能再来一个具体一点的吗？太难了，哎呀
我这个菜还会跟饭放在一起。
น้องบอกว่าอาหารอันเนี้ยกินกับข้าวก็ได้นะครับ
谢谢欧妈。
น่าจะไม่มีคนถูกตรงนี้
ใจเราอะที่เป็นคนไทยมา40กว่าปีอะฟังคำใบ้เนี้ยกะเพราหมูกรอบเลยเว้ย
作为泰国人听这个也猜不出来啊，妈咪
ที่เหลือแม่ไม่รู้ละ สู้เขานะลูก
ต้องลงโทษน้อง
ใช้ความเป็นเพื่อนตีความสิว่าเพื่อนเรายังไงดูสิ
ไม่เป็นไรมีจี๊ดอีกคนหนึ่งครับ来
ความหวังสุดท้าย
我们全村的希望
我没吃过。
ผมไม่เคยกินครับขอบคุณนะคะ 谢谢你
อะไรก็ได้ อะไรก็ได้แล้วอะไรก็ได้แล้วเลย
特别有用
对，这是我第一次吃。
谢谢น้องบอกว่าจริงครับนี่ผมกินครั้งแรกครับยังหันมาย้ำอีกนะ
เอาล่ะพี่ปอว่าพี่ปอกับพี่ป่านช่วยกันใบ้อีกคนละอันอีกคนละคำใบ้
ว้า ได้ค่ะ
แล้วถ้าใครตอบได้ยกมือถ้าใครตอบไม่ได้พี่ปอให้พี่วันตอบแล้วนะ
อ่า我们主持人也会帮他们两个再来一个งั้นป้าขอก่อนเลยเดี๋ยวคิดไม่ออก
เนาะ ป่านแรงมากป่าน
มันเป็นเส้นค่ะ
哦，
อ่า
อ่ะพี่ปอ recap นะ
是长长的一条线
มันร้อนมันเผ็ดนิดหน่อย
又热又辣
มันมีหมู
有一点猪
มันเป็นเส้น
是一条一条的รู้ยังคะ两位
มัน
คือ
ถ้าอยู่ในร้านตามสั่งมันจะเป็นเส้นที่เอาไปผัด
ส้มตำฉันว้า
ตอบค่ะ
เฮียดอน
ผัดมาม่าหมูสับครับเอาไม่ถูกเหรอ
ผัดมาม่าหมู答错了答错了
ไม่ แล้วถามว่าน้องผิดตรงไหนไหมไม่ผิดแม่ให้ตอบหนึ่งอัน
ผัดซีอิ๊ว
来ไทโอ
เป็นเส้ ผัดผัด
炒河粉的样子。
ผัดผักหมูวุ้นเส้น
ฮะ ผัดอะไรนะลูกแม่
ผัดผักหมูวุ้นเส้น
ผัดผักหมูวุ้นเส้น
ใช่ไหมครับ
อันนี้เป็นการฟรีสไตล์ของน้องค่ะ เพราะว่าแกงเขียวหวานก็เคยเป็นแกงเขียวเหลืองมาแล้วค่ะ
ผัดผักหมูเส้นเป็นอาหารที่เราทำไว้หลอกล่อลูก
กะเพรา
ฝากแปลว่าไม่มีใครตอบ
กะเพรามีเส้นด้วยเหรอพี่ดอน
没有人能答对，怎么办？台湾和端都不知道是什么东西。
หนึ่งพี่โอปอจะขออนุญาตแปลอะไร
我们直接跟他们说，
ขอเฉลยนะคะ
好。
นะครับ
พี่ปาดบอกน้องๆทั้ง5ด้วยว่าเมนูนี้เป็นเมนูที่คนไทยชอบกินมาก
对，我们这个菜单呢是泰国人非常的喜欢吃的一个。
มันจะเป็นความเผ็ดขั้นกว่าของกระเพรา
对，就是比咖抛还要辣，你们平常吃的咖抛，这个更辣。
อ๋อ
นั่นคือเหตุผลที่เราเรียกว่า
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
อ๋อไทโอรู้แล้วค่ะไทโอรู้แล้วค่ะ มั่นใจแค่ไหน
นั่นคือเหตุผลที่เราเรียกว่า
สปาเกตตี้กะเพรา
ถูกสามคำค่ะ答对了，意大利面答对了。
และตอนนี้บ่ายโมงครึ่งแล้ว
ผัดมาม่าขี้เมา
อ๋อยังไม่มีใครตอบ และนี่คือเมนูของ Tasty Go ที่ชื่อว่าสปาเกตตี้ขี้เมาไก่ค่ะ
啊，对，意大利面。
หนึ่งมันไม่มีหมู
没有，所以刚才说的猪肉，它其实是鸡肉。
สองมันกินกับข้าวก็งง
เยี่ยทำบอกอ้าวผมนึกว่าจะหมู
มันเป็นคาร์บเชิงซ้อน
Orange chicken.
เยี่ยทำงงเลย
G G.
You like
Yeah, but someone said pork.
อันนี้เป็นอัตโนมัติเลยหิวหิวตอน
ผู้บริหารคะน้องว่าน้องๆ
อ๋อ สามารถกินได้ครับ
ถามพ่อเมีย
อ่าน้องหันมาบอกอร่อยอร่อยมากๆเลยซีนนี้แสดงว่าไม่มีคนชนะ
ฉันว่า เราต้องปล่อยตัว Friends of Lotus เร็วนี้เพราะว่าทุกคนหิว
อ่า
แต่เนี้ยคือเมนูแรกนะคะ
อ่า
นี่คือเห็นความหลากหลายทางการกินของแต่ละท่านแล้ว
อร่อยไหมครับดอน
อึดใจเดียวดอนอีก3ข้อ แล้วแม่พาดอนไปนั่งกินดีๆดอนชี้ร้านเลยลูก
还有三道菜哦，还有三道菜。
และ ไปข้อต่อไปมะข้อนี้ยังไม่มีคนถูกนะ ให้ปะ
โอเค เดี๋ยวเราจะมาถึงอันต่อไปนะคะ我们下一道菜，大家准备一下。
เดี๋ยวทีมงานจะวัดกันอีกทีนะ เดี๋ยวท่านคณะกรรมการจะไปตัดสินกันว่าไทโอได้คะแนนหรือเปล่า
อ่า
ไปข้อที่2ค่ะ
来下一道菜，มาเลย
ขอดูเมนูข้อที่2ขอให้เป็นอะไรที่สากล
哇哇哇哇哇！
อย่าหันนะอย่าแต่กลิ่นดีมากกลิ่นชัดมาก
现在其实稍微闻到了那个味道，就应该差不多知道了。
ตอนนี้ น้องๆทั้ง5กำลังทำกันบ้านว่าจะใบ้ยังไง ปาดเชิญเลยค่ะ
嗯，来，谁先？谁先？因为你们都吃过了，对。
Tayo's favorite.
Oh.
เราจะเห็นไหมนะเรา
เห็นไหม
ของโปรดของคนไทย ถ้าดอนกับไทโอรู้แล้วยกมือตอบได้ทุกนาทีนะคะ
รู้ยังรู้ยัง
น่าจะรู้แล้วครับแต่ขอ
คำใบ้ต่อไปเลยค่ะ ถ้ารู้แล้ว ยกมือตอบนะ
Next one. โอเค next 还有吗？来。
เอามา
拍广告的时候，他要拿过这个。
อ๋อ ตอนที่เราถ่ายโฆษณากันไทโอหยิบสิ่งนี้ขึ้นมา
ถ้าไทโอรู้แล้วยกมือตอบนะลูก
จังหวะนี้
ไก่ย่างครับ
จัง ว้าเนี่ยไทโอเรามันช้าไทโอ太慢了明明知道รู้แต่ว่ายังไม่ตอบเป็นไงล่ะเฮียดอน
แล้วน้องดอนถูกไหมครับ
ฮะ
และถ้ารู้ว่าตอบถูกไหม เมนูนี้คือ ไก่ย่างนมสดค่ะ
耶！我们的鲜奶烤鸡，
ไทโอรู้ตั้งแต่ได้กลิ่น
ใช่ครับ
对。
แต่ทำไมผมไม่ยกมือตอบ
ผมให้พี่ดอนแล้วกัน
哦，泰欧说他已经知道了，但是他要让给 Don，让给 Don。
กลายเป็นคนไม่ดีเลยทีนี้
อีกหนึ่งข้อสุดท้ายค่ะ
อ่ะ
อาจจะเสมอกันก็ได้
最后一个，谁赢就看这一个了。
อาจจะเสมอก็ได้ ไก่ดีมาก อันนั้นกลับบ้าน ถือกลับบ้านลูกจบเลยนะคะเย็นเนี้ย
ราคาดีด้วยต้องมาซื้อที่โลตัสเท่านั้น
ราคาดีด้วย
ไก่นมสดของเรา
อยู่เวิร์กไหนนะคะทำการจองยังไง
มันจะมีเป็นโซนอยู่ด้านหน้าเลยค่ะ มีเพลงด้วยนะปกติ วันนั้นเขาเปิดเพลงแล้วน้องๆก็เต้นกันไม่หยุดเลยค่ะ
เพลงกะใช่แม่เคยได้ยิน
เพลงไก่ใช่
เมนูต่อไปค่ะ
Last one
แย่ละ ผมเห็นแต่ผมไม่รู้อะ
อ่า来，大家可以尝一下，可以尝。
ผมเห็นแต่ผมไม่รู้
แม่ไม่รู้จะใบ้คำใบ้นี้ให้หนูยังไง มันดีมากคำใบ้แม่
มันดีมาก โลตัสครับ
อ่าพี่ดอนเก่งมากพี่ดอนเก่ง
และอร่อยเหรอคำใบ้ว่าอะไรนะลูก
来熊，哎，我ให้น้องทานหมดก่อนก็ได้ค่ะ
คำใบ้แรกอร่อย กว้างมาก
好吃是吧？
อร่อยอร่อยคำใบ้แรกอร่อย
อร่อย
哎，
คำใบ้ต่อไปค่ะ
生，来，让他们两个猜一下，你刚才吃的是什么？我叫生。
二。
嗯。
蛋卷啊，不对，我想起
ห้ามพูดห้ามพูดคำนั้น
啊，
น้องพูดแบบคำในชื่อเมนูอ่ะ ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
椰子口味的。
椰子口味的
椰子口味的。
รสแบบมะพร้าว
อ่า
อืม
รสมะพร้าวเฮียเทา
อร่อยมะพร้าว โลตัสไม่ขายขนมครกนะลูก
sweet sweet หวานหวาน
หวานหวาน
เอามา
แล้วมะพร้าวเป็นคีย์หลักของขนมหวานไทย อะไรนะจ๊ะ
ฮะ
脆的。
กรอบกรอบ
กรอบกรอบ
อ่าเริ่มมาละเริ่มมาละ来我们
กรอบ
ตอบได้ยกมือนะ
的希望姚子豪
蓝绿配色。
蓝绿配色เป็นสีน้ำเงินและสีเขียว พูดถึง packaging 包装是吧？包装，谢谢你。
我就没办法了，这已经是我的权利了。
ผมทำได้แค่นี้ครับ ผมไม่รู้จะทำยังไงแล้วครับ
ลูกแม่ ขนมไทยที่เป็นสีน้ำเงินและสีเขียว หมายถึง packaging นะลูก เอาใหม่ recap ให้ฟังดังนี้ มันต้องเป็นขนมหวานแหละ เพราะมันหวาน
应该是甜品，
มีส่วนผสมของมะพร้าว
有甜有椰子，
นางมีความกรอบ
有点脆脆的，
ตัดเรื่อง packaging เขียวน้ำเงินไปมันจะ distract เรา
包装有蓝色和绿色。
มันกรอบอะครับ
มันกรอบลูก
กรอบ
มันแบบ มันกรอบ
ผมขอแบบมันเป็นคำแบบกี่คำครับ
怎么了叶涛พี่โอปอเย่ทองเขาอยากมีอะไรอยากจะเสริมอีก
พี่รู้แล้วนะ
อะไรลูกอะไร เรียกเขาว่า
เจซึ่งเขาเย่เทานะ
ผมคิดว่าผมรู้
那天我们在拍广告的时候，拿了很多放进购物车，每一个口味。
วันนั้นที่เราถ่ายกันเราหยิบมันลงตะกร้าเยอะมากทุก
ยกค
ผมรู้แต่
รสชาติ
ตอบ
ผมให้โอกาสน้องก่อน
他说他让给ไทโอ
ำเว้ยเว้ยผมให้พี่นอนตอบก่อนเลยผมรู้
ได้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 
โดน
ไม่ชัวร์อันนี้ไม่ชัวร์อันนี้ไม่รู้จริง
และตอนนี้เป็นเวลา4 โมงเย็นแล้ว
现在已经
ให้โอตอบก่อน
ไม่พี่นอนตอบก่อนผมรู้
下午4点了，都没人
พี่ให้
แน่นอน
回答。
ก่อน
ผมรู้แน่นอน
ผมรู้แน่ผม
พี่ก็รู้แล้ว
ไม่งั้นแม่ตอบแล้วนะ ตอบลูก
น่าจะทองม้วนครับ
รสอะไรรสอะไรรสอะไร
ป่านลายมาก กว่าจะไปถึงรถอะไรอะ4 โมงเย็นเลยนะ
เดี๋ยวตัดสินไม่ได้ว่าดอนกับไทโอใครชนะไงคะ
อ่านปากหนูแม่อ่านฟังเป็นกะเพราเลยลูก
他答对了一半一半
ทองม้วนนะคะ
啊，金卷
ป่านคะ ขนมนี้คนไทยเรียกว่า
ทองม้วนรสใบเตยค่ะ
ถูกต้อง
อ่
อ๋อ
ค่ะ
า
พอถ้าป่านถามรส เป็นทองม้วนกรอบงาดำรสใบเตยให้ถามว่าเราจะใบว่า
อ่า
ตอนนี้คะแนนเป็นยังไงคะ
ตอนนี้รู้สึกว่าจะเสมอกันงั้นก็ลงโทษคู่เลยดีไหมคะ
อันนี้ต้องปรึกษาเพื่อนๆเขาดีกว่าป่าน
ถามเพื่อนๆเนาะ现在他们两个平分，平分怎么办？两个都惩罚吗？你们说，你们来决定。
可以啊，可以啊。
啊，
อ่า
แต่เขาบอกได้สิครับได้สิครับได้สิครับ
แม่ว่ามีคนหิวมากๆจริง
想惩罚他们做什么呢？做一个ทุกคนอยากดูน้องๆทำอะไรทำท่าน่ารักดีไหม
ดี
ดีไหมคะ
อ่ะงั้นเชิญสองท่านกลางเวทีค่ะ
来两位到中间来
กติกาการลงโทษเราจะไม่ลงโทษที่แบบใจร้ายมาก อันนี้เรารู้สึกว่าน้องน่ารักอยู่แล้วให้ทำท่าน่ารักน่าจะไม่ยาก
อ่า
แต่ต้องน่ารัก
来到时候看粉丝，如果你们满意了，我们就喊停。
เราถึงจะปล่อยตัวกลับบ้าน
啊，不满意的话就继续。
แฟนๆโอเคไหมคะ
โอเคไหมคะ
แฟนๆตรงนั้นแม่ยืนบังไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
เอาแม่เยอะเอาแม่เยอะ
ใจดีเวอร์
เดี๋ยวให้เพื่อนๆช่วยอนุมัติด้วยนะ
来，你们到时候也要来，就是监督一下，如果他们没有可爱到你们觉得满意的话，就让他们继续。
ขอท่าน่ารักน่ารักเสร็จถ้าแฟนๆกับเพื่อนๆอนุมัติก็คือจบ
เป็นท่าน่ารักอะครับ
OK。
แม่จะปล่อยตัวหนูไปกินไก่ทำให้ดีที่สุดนะลูก
น่าจะยากครับเพราะผมเป็นคนคูลครับ
ต้องโพสด้วยกันหรือว่า
ทำด้วยกันโพสด้วยกันน่ารักด้วยกันเป็นหมู่คณะ
两个人一起摆个可爱的动作，
可爱ต้องพี่ดอนละเพราะผมเป็นคนคูล
对。哎，还说我是帅帅的。
ถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสอง
เร็วไปครับผมอยู่ที่แดน
ได้ลูก
หันหลังก่อนก็ได้หันหลังก่อนแล้วค่อย
พร้อมแล้วบอกแม่เขาบรีฟกันยังไงเรื่องท่าน่ารักนะพร้อมแล้วบอกแม่นะ
โอเค พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วแฟนๆนับพร้อมกันหนึ่ง
สองสามน่ารักไหมคะ
สอง น่ารักที่หนึ่งผ่านไหมคะ
น่ารัก
ผ่าน吗？通过吗？可以吗？
อ้าวไม่ผ่าน
不可以。
ยากละ
ไม่ใช่ไม่ใช่น้องจีบอกไม่ผ่านไม่ผ่าน
ผมอยากดูตัวอย่างก่อนอ่ะอันไหนที่แบบรู้สึกน่ารักอ่ะ
他说：“那你们来当一个让他们模仿你们一下。”ไม่ได้
ผมอยากดูตัวอย่างสักคู่หนึ่งที่แบบว่า
可以吗？可以吗？
ที่แบบ
选两个来做可爱的。来来来
ขอดูตัวอย่างความน่ารัก
Example
可爱可爱
，Next time 最可爱的。
example 可爱可爱
哦，好，我们一起
อ่ะโอมา
一起，耶！所有人，所有人好吗？Everybody เลย everybody
หมดจ้า
อ่า
และขอเสียงปรบมือให้ทุกคนเลยค่ะ
เย้
ขอท่าน่ารักครั้งหนึ่งแล้วปล่อยกลับทั้งวงเลย
所有人可爱的动作一起来พร้อมกันเลยไทโอกระดองด้วยไทโอกระดองด้วยพร้อมกันเลยแฟนๆเตรียมกล้องนะคะ准备好手机哦来อ๋อกำลัง商量อยู่正在商量
ทำไมพี่ดอน
เอาล่ะงานกลุ่ม
ขอเวลา
แฟนๆหลังจากงานกลุ่มนี้กรี๊ดดังๆเป็นกำลังใจนะคะทุกคนเขาตั้งใจมากนะ
ปรึกษากันนิดนึง อ่า
โอเค
โอเค
เย้
Ready
ready นะ
จั่วจั่วจั่ว
左左ซ้ายซ้ายโอเค
โอเคพร้อมครับ three
three two one เอาแล้วทำไมเชิญกับส่งไปฝั่งนู้นอ่ะ
啊，结束了。
你们两个是往右，他们两个所有人往左，对呀，往左
เนี่ยจั่ว
对不起，对不起，对。
啊。เมื่อกี้ปรึกษากันแล้วใช่ไหมคะ
ซ่อมเลยสองแค่สองคน
เอาอีกครั้งหนึ่งเอาอีกครั้ง
อีกครั้งหนึ่งพร้อมๆกันนะคะ three two one 往左
ค่ะ น่ารักขอเสียงปรบมือดังๆกับ Next Time ค่ะ
เย้
น่ารักมากจริงๆ เดี๋ยวหลังจากนี้จะเป็นการถ่ายภาพร่วมกันแล้วให้น้องๆซับหน้าไหมพี่ป่านจ๋า
ได้เลยค่ะ 来大家跟粉丝说拜拜，马上要下台了，拜拜แฟนๆนะคะ มีอะไรอยากจะบอกน้องๆตะโกนได้เลยนะ อยากจะบอกอะไรน้องๆไหม
เดี๋ยวซับ
แฟนๆบอกว่าให้ลงโซเชียลบ่อยๆนะใช่ไหม
อ่า
粉丝希望你们多多多更新社交媒体，照片、视频都来。
ตามขนบธรรมเนียมของ NexT1DE ของเรานะครับ
ค่ะ
ครับ
ไปลาวมาไหว้
ไปลามาไหว้
เพราะฉะนั้น
来
three two one 大家好เอา sorry มันเป็นมุกโจ๊กโจ๊กโจ๊ก โอเค three two one 谢谢ครับ
ขอบคุณค่ะ
น่ารักมากค่ะ วันนี้แฟนๆ
ขอบคุณ
อยากให้ NexT1DE ลงโซเชียลเยอะๆ
This way.
พี่โอปอลก็จะฝากทุกท่านว่าฝากติดแฮชแท็กมาด้วย
น้องบอกว่าน้องจะไลฟ์ให้ครบ4 ทิศ เลย
Thank you this
โอเค
ค่ะ
way. Yeah.
ไลฟ์
Okay, three two one ขอบคุณครับ
ว้า
And ไป
ว ไลฟ์
three two one ขอบคุณคร
เยั้น่ารักมาก
บ
น่ารักมาก
ด้านนี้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 
ไม่มีแล้ว
โอเค
ขอบคุณตัวเองด้วย
เย้感谢自己感谢 next time
ค่ะ
อ๋อโอเค
โอ้
ลูก
น้องๆอยากถ่ายรูป
โอเค
来工作人员配合一下拍照，弟弟想要拍照。
ป่านมานี่ป่านมากับแม่ กล้องคะน้องๆอยากถ่ายรูปกับตัวเอง
啊。
น้องๆอยากถ่ายรูปกับตัวเอง แล้ววันนี้ใครถ่ายรูปในงานพี่โอปอลฝากติดแฮชแท็ก Lotus X Next Thai ให้พี่โอปอลด้วยนะคะ หลังจากช็อตนี้จะขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้บริหารขึ้นถ่ายภาพร่วมกันแล้วนะคะ Lotus ของเราเป็น Tourist Destination ค่ะ และแน่นอนว่าบัตร Lotus Tourist Card ของ Lotus ภายใต้บริษัท CP Axtra จำกัดมหาชน ตั้งใจทำมาเพื่อให้ตอบโจทย์ทุกคนค่ะ ชอบมาก
น่ารักมาก
น่ารักมาก ทุกคนอยู่ในจุดตำแหน่งที่ถูกต้อง
ถ้าอยากเจอน้องๆ next time นะคะ ก็ให้มาเจอกันได้ที่
Lotus นะคะ
Lotus ของเรานะคะ เดี๋ยวจะมีโฆษณาออกมาอีกเรื่อยๆเลย อย่าลืมมาติดตาม่กัน
ใช และโอกาสนี้นะคะ เดี๋ยวจะขออนุญาตเรียนเชิญเข้าสู่ช็อตถ่ายภาพร่วมกันค่ะ
เซลฟี่ น้องๆอยากเซลฟี่กับทุกคนได้ไหมคะ
อ่า
ได้ 可以可以可以来
ดังนั้นหมายความว่ากล้องขึ้นมาข้างบนนะคะ
นี่ค่ะมาได้เลย
คนที่อยู่หลังกล้องจะเห็นทั้งหมดอย่าลืมยิ้มใส่กล้องด้วย
ว้าวแฟนๆมาเยอะมากเลยขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะวันนี้มารอกันตั้งแต่เช้า
ใช่
ตี 3
มาจริงเหรอ
รอเล่นค่ะ
ปานแม่ว่าแม่มาเร็วแล้ว วันนี้นะคะถ้าอยากเจอน้องๆก็สามารถมาหาให้หายคิดถึงได้ที่โลตัสทุกสาขานะคะ
ใช่
และแฮชแท็กที่พี่โอปอบอกคือที่เขียนอยู่ข้างบนเนาะ #Lotus X Next Time นะคะ
Next time
น้องๆที่ดูไลฟ์อยู่อย่าลืมคลิกไลค์เพจ Lotus ให้เราด้วยนะคะ จะได้ติดตาม ยังไม่ไปไหนเดี๋ยวขึ้นมาถ่ายรูปอีกนะคะ เดี๋ยวน้องๆขึ้นมาถ่ายรูปอีก กิจกรรมในวันนี้
เย้น้องๆน่ารักไหมคะพี่วัน
มากเลยค่ะ
พี่วันพูดภาษาจีนได้ไหมคะ
และ
เดี๋ยวป่านสอนเดี๋ยวป่านสอน Next time 很可爱 next time น่ารักมาก
ปาน
next time 很可爱
Next time 很可爱
เย้สุดยอดเลยพี่วันพูดชัดมาก
เชิญค่ะ
next time
ช็อตที่หนึ่งนะคะ คุณวรวรรณร่วมกับน้องๆ Next Time ค่ะ
โอเคค่ะ พร้อมนะคะ ready นะคะ Look at the center camera นะคะ โอเค three two one smile โอเค เดี๋ยวรบกวนพี่ตากล้องยกมือหน่อยนะคะ กล้องไหนคะ โอเคเลย好三二一来 change เปลี่ยนท่า เปลี่ยนท่าค่ะ เปลี่ยนท่า change pose 换一个动作来 three two one โอเค 再来一个 one more time three two one โอเค เดี๋ยววิดีโอนะคะ后面是视频看一下我们中间这位老师มองตรงกลางได้เลยนะคะโบกไม้โบกมือนะ let's go ว้าว都好帅อะไรนะคะ
ทำท่า Next Time ด้วยค่ะ
ทำท่า next time NT1 来我们的手势来一下 Let's go
และลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญเพิ่มเติมนะคะ คุณตุ๊กค่ะ คุณสิริพรเดชสิงห์ค่ะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายงานความยั่งยืนและสื่อสารองค์กร บริษัท CP Axtra จำกัดมหาชนค่ะ เราจะถ่ายด้วยกันทั้งหมด 4 ช็อตนะคะ เดี๋ยวช็อตสุดท้ายจะเป็นน้องๆ next time next time เขียว
โอเค มองกล้องตรงกลางนะคะ看中间的相机哦。来，三二一，smile。Nice, one more time. 换一个动作，change pose นะคะ โอเค 换一个动作来，NT1 准备好，three, two, one. All right, one more time, three, two, one. โอเคค่ะ แล้วก็กล้องข้างหลังด้วย
กล้องด้านหลังค่ะ
后面的，不是不是不是，看后面的那个相机，对，亮着红色的灯，มองที่กล้องที่มีสีแดงๆอยู่นะคะ พร้อมกันนะคะสามสองหนึ่งยิ้มเลย หล่อมาก โอเค ขอทำตัว L 来，大家我们排一个 L L 的动作，都在莲花超市，对对，不要挡住脸了，อย่าบังหน้านะคะ ลงต่ำหน่อยครับ
มือซ้ายนะ
ขอมือซ้าย来，大家所有人左手，左手，对，左手 L， OK，不要挡脸哦。来，three, two, one, Lotus，วู้โอเคค่ะ
และช็อตต่อไปเชิญคุณโอปอค่ะ
อ่า我们的主持人
พี่ไอมาเหมือนกัน ทุกคนอยู่ด้วยกันค่ะ ทุกคนยังอยู่บนเวที
跟我们主持人姐姐拍照，
เพิ่มคุณโอปอหนึ่งคนค่ะ
耶！还是一样看中间，เดี๋ยวมองกล้องกลางได้เลยนะคะ然后现在我们换成右手 L，右手，右手มือขวาตัว
มือ
L ครับไม่บังหน้านะ โอเคเลย โอเคค่ะ three, two, one โอเค ขออีกรูปนะคะ再来一个来三二一还有视频哦เดี๋ยวจะมีวิดีโอต่อนะคะ กล้องตัวไหนคะ กล้องด้านหลังนะคะ 后面的我们在直播大家可以跟我们的镜头互动 OK three, two, one ว้าว
ขอกล้องด้านหลังด้วยค่ะ
ขอบคุณผู้ชมทางไลฟ์ด้วยนะคะ
และตอนนี้ขอเสียงปรบมือให้กับพี่วันและพี่ตุ๊กค่ะ ช็อตสุดท้ายนี้เป็นน้องๆ Next Thai นะคะ
最后一次合影，最后一个合影。
ช็อตสุดท้ายตามทางไลฟ์เพจของ Lotus ของเราวันนี้ หมดเวลาไลฟ์แล้ว ถ้าอยากเจอมาเจอกันที่ Lotus นะคะ ฝาก Next Live เพจ Lotus ด้วย เจอกันใหม่งานหน้าสำหรับทางไลฟ์ค่ะ ตอนนี้ในงานวันนี้ถ่ายภาพช็อตนี้กับน้องๆ Next Thai ก่อนค่ะ
耶！接下来是我们七位 next time 看中间的这位老师。OK ครับ NT1 Alright, three, two, one. Nice. One more.
L L OK，右手 L 右手 OK，มือขวาเนาะมือขวา右手右手 L。
เดี๋ยวช็อตต่อจากนี้นะคะ จะเป็นน้องๆ NexT1DE สัมภาษณ์กับทางสื่อนะคะ โดยจะมีพี่ป่านคอยดูแล วันนี้หมดหน้าที่ของพี่โอปอแล้ว ลาเวทีไว้นะ ตรงนี้เจอกันใหม่งานหน้า สวัสดีค่ะ